มาปุ๊บมันจะมีคนไปเหยียบระเบิดคนนึง
เออ
ถึงคนบนฟ้าเรารู้ได้ไงว่าอยู่บนฟ้าวะ
เขาก็ดูไอ้นี่ไงดูไอ้เราตายอ่ะตายสุดท้ายอ่ะ ชอบยิงสะบัดขึ้นเหินฟ้ากด
ใช่ชอบยิงขึ้น
ทำทำไม ได้ประโยชน์อะไรจากการทำ
คิดว่าหล่อเท่มั้งไหนเลย
แบบนั้น
เนี่ย เล่นเล่นในเล่นดันระเบิดนะ
ปกติที่นี้มันเซ็ตระเบิดดีกว่า
อุ๊ย
โอ้ย
ไว้แล้วโดนระเบิด
เดี๋ยว
ยาวดันยาวดันยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย กลางตายกลางตาย
เอ้ยข้างบนข้างบน
นั้นนั้น อีกตัวหนึ่งยาว
ไม่ก็บอกแล้วว่าข้างบน
อะไรวะน่ะโดนอะไรยิงวะ
โดนอะไรยิงแบบงงๆแม่งเล็งล้อไปเฮีย
ทำไมมันเห็นแค่แวบเดียวเองอะเมื่อกี้แบบแล้วก็แบบฟึบเลย
เออ เพิร์ดเยอะวะ
โคตรเก่ง
เร็วกว่าน้องอีก
เก่งโคตรเจ๋งเจ๋งจริง
เนี่ยหกสิบเพิร์ดจะทำอย่างนี้เฮ้ยเปิด ไม่เติมเรา
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
กลาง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 ยังไม่ตายนะ
ตายตายตาย
เอาโอเคระวัง
เราเหลือสิบแปดเราเหลือสิบแปด
วิ่งตามนั้นหน่อยวิ่งตามนั้นหน่อย
ไปล่าง
ข้างบนพี่นัน
บนน่ะ
ตกใจไฟบนครับ
ระเบิดระเบิดระเบิด
เราเหลือสิบแปด
เอาเหลือสี่เอ็ด
บอกไอ้ที่วางที่วางอยู่ตรง
โอ้โหตัว
ข้างหน้าหน้าห้องแดงอะแบบ
ทางเชื่อมห้องแดงนะ
นี่ไงนึกว่าไปละ
โอ้ไอ้เหี้ยนี่กระสุนแล้วเนี่ย
จะมีปืนใครให้เก็บไหม
นี่ปืนพี่กระสุนเพียบเลย เดี๋ยวกี่ตัว
ระวังสไนนะพี่นัน
เฮ้ย
สไนสไน
ยิง
ไอ้เหี้ยเกินบางทีไอ้สัส
โอ้ปืนโผล่มั้งเมื่อกี้
นั่นถอดประตูออกก่อนถอดประตูก่อนแล้วค่อยเข้า
ไอประตูเนี่ยมันยิงทะลุป่ะ
ฮัลโหล ลงบอลโยกไหม
เล่นเล่น skill ส่วนตัวเลยคิดเองเลยตรงเนี้ยเออเราต้องเราต้องอันนี้หน่อย ต้องปั้นก้อนน่ะ
แปลว่าอะไร
ปั้นก้อนเหรอตามสไตล์ใช่ไหมได้เลย
เออ ยิงเอา
<laughs>
เพราะว่าเล่นตัวสุดท้ายอ่ะไม่ต้องเอาง่ายพี่บอกไม่ต้องกลัวแพ้ละไม่ต้องกลัวชนะด้วย
ใช่หนูเน้นลูกฟุก
ขวาเจอ
มีหนึ่งนะใกล้หนึ่ง
ซ้ายเจอ
เออ
ไหนอ่ะ
<laughs> พี่ฟอร์ดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เนี่ยประตูคู่อ่ะ ระวังประตูคู่
ขวาเจอเนี่ย
แปะแปะ อ่าตัวคู่หนึ่ง
ไม่อัน
แตกยัง
ตัวนะ
จริงจัง
หน้าประตูคู่เลยจริงจังจริงจัง
หน้าหน้าบ้านเราด้วยตัวที่เราเดินมา
ขวามือเจอเลยเนี่ยหน้าทางที่เข้า
หน้าต่าง
อุ้ยเหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยคือ โอ้ย
ตายตายก่อนได้เปรียบปะไม่เหนื่อยไม่เสียวด้วย
ใจไม่ดีเลยเมื่อกี้ ยาวตัวครับ
สวยสวยสวยพี่สาหัสสากันเลยสามนะ
ยาวตัวหนึ่งนะ
ดาวตัวหนึ่งอยู่บนโล
ไว้ล่างตัว โอ้
ดาวดาวหนึ่งอยู่บนล็อก
ไว้ล่างตรงบันได
มาดิ ช่วยด้วยช่วยน้องด้วยช่วยน้องด้วยนะ
เหลาแล้วเหลาแล้ว
เออเออตายไปซะ
เอ็นดูอ่ะ
เออเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ไวบน
ได้บีได้บีนะได้บีนะได้บีนะ
ไวบนไวบน น้องเหลือเจ็ดน้องเหลือเจ็ด
โอเควางบีนะ
เหลือหนึ่งทั้งคู่
เหลือสาม
ที่เหลือหนึ่ง
เหลือเท่ากันเลือดเท่ากันพวกเราอะ
Bomb has been
<laughs> คนละเม็ด
สู้เขา
planted.
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าออกไปหาเขาอย่าออกไปหาเขา เจ็บตัวอย่าเจ็บตืด อ่ารอเนียนไว้นะเนียนไว้นะเนียนไว้นะเดี๋ยวยิงล่อให้ อย่าเดินวะอย่าเดินบ่อยดิเขียวเว้ย อุ้ยโดนเม็ดหนึ่งโดนเม็ดหนึ่ง อยู่หน้าอยู่หน้าเจนอย่าโผล่อย่าโผล่อย่าโผล่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยบอกแล้วอุ้ยอุ้ยเลย
แล้วตายยิง
ยิงฟรียิงฟรี
โอ้ยเรื่องพี่ตาอุ้ยเดี๋ยว
เฮือ จะเถาะเฮือ
Bomb exploded.
มีคนหิว
เอาวินเอาวินไหมอ่ะวินมันชนะแล้วไง
Mission success.
เขา ดับเบิลเสียแล้ว
เราโดนเราโดน วีสุดท้ายด้วยโอ
Okay, let's go.
แล้วก็ห้าวจริงเหลือเจ็ดแล้ว
เอ็นดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงล็อกยิงล็อกใหญ่เลย
ไม่ออกไปแต่แรกก็ดีอยู่แล้ว
โอ้ย ยาวตัวครับยาวเจ็บอยู่นะเออยาวลูกู อยู่ลูกูอ่ะช่วยหน่อยดิมันเจ็บอยู่อ่ะ
เอ้ย อยู่ไหนอ่ะไม่รู้ อยู่ๆก็โดน อยู่ก็ตาย
ยาวเป็นไงมั่งอยู่ในบีตัวหนึ่งอะ
หายไปไหนวะ ให้อยู่ในบี
หามาหน่อยหามาหน่อยมันจะเอาหูหนีแล้วเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่กล่องนี้กล่องท้าย สวยสวยสวยวางแม่งเลยวางแม่งเลย
ตายครับ เปิดประตูโคตร
เมื่อกี้มุมเมื่อกี้จำไปนะมันเล่นชิน มาก
Bomb has been planted.
เราจะออกไปเสียวอย่างนั้นไม่ได้
ข้างหน้าเหรอ
Double kill.
โอ้ยเฉียว
สไนสไนตัวนี้
อ๋อ
ทำไมกูยิงไม่โดนล่ะฮัลโหล
ไม่เมื่อกี้เป้าไม่โดนครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ
Bomb defused.
ทำไมกูยิงไม่โดน
ขอโทษ
ไม่พี่แป๊ก
Mission fail.
ขอโทษ
สอดโคตรน่ารักอะเมื่อกี้ยิง เบ้า
Okay, let's go.
กู รู้ว่าหัวเราะมาโดยไม่มีเหตุผล
ระเบิดลง
โอ้ยระเบิดตรงนี้
Headshot.
พี่สาสากันอีกแล้วนะเหลือสาม
ยาวยาว
เหลือสิบเหลือสิบเท่าไหร่วะ
ยาวมายาวมา ถามจริงนะ
เอ้า
เป็นไรเหยินน่ะ เออเหยินหมดเลยอ่ะ
เอาเรื่องไหม ปวดท้องไม่ไหว
ทำไมเขาเขาเล็งรอเรา อย่างเดียวเลยวะ
Okay, let's go.
ไม่รู้
เอ้ยเราไปเล็งรอเขาเหมือนกันไปเถอะ
โอ้โหเลย ระเบิด
มาเออระวัง
ระเบิด
เอาเบิดเยอะ
สวยสวยสวยหำ ยาวยาวมีไผ
ยาวระวัง
ยาวแตก
ตาย ล้าง
อย่าเอ้ยระวังแตกคู่
โอ้
แม่
ไม่ทันแล้ว
ระวังประตูคู่ออกหอยเอ้ย
ไหน
เออได้ผ่านมาแล้วไม่ใช่ประตูคู่พูดผิด
ไหนวะ
ไอ้ลาย
Blue team win.
ว่า
<laughs>